ม
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ปานวิทย์ยังเสิร์ฟอยู่
ผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายคนหลายท่านนะครับ
บุลาวรับกลับได้ แก้ไขสถานการณ์ได้ดีนะฮะ
โดยเฉพาะเอสซี พี ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุน
กรรมการตั้งโอ้ โหตบจากสามเมตรนะครับแต่ว่าโอ้โห
เป็นประจำทุกปีนะครับ
เหมือนตบไม่เต็มมือแต่ว่าลงสุดเกรงใจพอดีนะ
เป็นประจำทุกปีที่ให้การสนับสนุน และก็ช่วย
ลูกนี้ ยังเป็นคะแนนของโคกสะอาดนำอยู่ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม
เครื่องดื่ม น้ำนะครับเครื่องดื่ม
ปานวิทย์ยังเสิร์ฟอยู่นะ
จมูกน้ำนะครับ ทุกปีมาที่งานกีฬา
บุลาวตั้งดีแต่ว่าต้องเคาะข้ามไปก่อนลูกนี้ต้องเล่น
และวันนี้ก็ นำทีมนะครับ นำทีม
ผู้การเคาะข้ามไป
มาถ่ายทอดสดด้วยในวันนี้นะครับ มาถ่ายทอดสดคู่ต่อไป
อ๋อลูกนี้ตั้งลงโอ้โห ผู้เล่นบุลาวนะครับน้องเกลนะครับอาศัยไหวพริบนะครับเคาะข้ามไปท้ายคอนะครับลูกนี้
ตอนนี้ ว่าสายนี้ทีมนี้ต้องจัด
แหม ผู้เล่นโคกสะอาดถอยไม่ทันนะครับเป็นแต้มของบุลาวตามมาเต็มเต็มสิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดนะ
สถานที่หนึ่งที่สองที่สาม ไม่รู้แต้มแล้วนะ
บุลาวได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟหนักแต่ว่ารับกลับมาดีโอ้โห
ทีมนี้ก็
ผู้กันตบดีนะฮะลูกนี้
สายนี้ก็มีสามทีมนะครับก็คงจะ
แต่ว่าบุลาวก็บล็อกได้เพียงแต่ว่ามันฉลับออกไปด้านข้างสนามนะฮะเป็นคะแนนของโคกสะอาดนำอยู่ยี่สิบสองต่อสิบสี่
สู้กันสนุกนะครับสู้กันสนุก ยังไงก็ ปีนี้เราก็โชคดีอย่างหนึ่งนะครับ เราได้คณะกรรมการที่มาตัดสินนะครับกรรมการระดับไทยลีกนะครับที่ ช่วงนี้ว่างเว้นไทยลีกปิดฤดูกาล นะครับไทยลีกปิดฤดูกาลก็เลยได้ ทีมงานตัดสินที่มีคุณภาพ
บุลาวตั้งเล่นหัวเสาโอ้โห
ทีมงานของสมาคมนะครับ
ลูกนี้ เป็นลูกออกนะครับแม่ตบดีแต่ว่า
ท่าน ได้จัดมา ตัดสินให้แกโพรงเกมถือว่าเป็นเกียรติ
ฉีกมากไปหน่อยนะครับเป็นคะแนนของโคกสะอาดอยู่นะครับโคกสะอาดนำอยู่ยี่สิบสามต่อสิบสี่
เกียรติประวัติโดยเฉพาะพวกเราที่เป็นนักกีฬาถือว่า ก็ต้องให้ความร่วมมือ
เสิร์ฟต่อโดยมะแตวนะครับมะแตวเคาะนิ่มๆข้ามมา
กับคณะกรรมการนะครับ คณะกรรมการท่านก็มีประสบการณ์เยอะนะครับ
บุลาวตั้งตบหัวเสา
ในระดับไทยลีก
ยังติดบล็อกอยู่แต่
ไทยลีกสองไทยลีกสามก็ตัดสินมาหมดแล้ว
โอ้โห ผู้กันนะวิ่งมาไกลนะครับผมให้น้ำหนักแรงไปหน่อยนะครับออกหลังไปเลยเป็นคะแนนของบุลาวตามมาไม่ห่างสิบห้าต่อยี่สิบสาม บุลาวได้เสิร์ฟครับ
เก่งมันมีตัวมันมีตัวเก่งไง ไอโปก็เล่นได้
ลูกไหลหลังอีกแล้วนะ
สปอนเซอร์นะครับ ที่สนับสนุนรายการนี้นะครับเอสซี
ลูกนี้เป็นลูกพาบอลนะครับ
พี
กรรมการบอกว่าพาก็พานะครับนักกีฬา
เอสซีพี นะครับ
ครับผม เป็นคะแนนของบุลาวนะครับสิบหกต่อยี่สิบสามนะครับ
น้ำดื่มลุงป๋าพิชัย ของไทย จันรีสอร์ท
ติดบล็อกของบุลาวโอ้โหแต่ว่าบอลนี้เป็นลงนะครับลงเส้นพอดีนะ
อิม ไน นะครับน้ำแข็ง แล้วก็
ลงบางส่วนก็ถือว่าลงนะฮะ บุลาวยังได้อยู่นะครับผมสิบเจ็ดต่อยี่สิบสามตามมาติดๆแล้วนะครับ
โรงไฟฟ้านะครับ ก็ให้การสนับสนุนมานะครับ
น้องชายชานุพัฒน์เสิร์ฟดีนะครับโอ้
และท่าน
ลู นะ ดูลายนะว่าน้องเราแค่โดนสองนะ
สมชายชัยชนะ ก็ช่วยบริการน้ำดื่ม้กับประชาชนนะครับ
โอ เซตข้ามไปเลยนะครับสุดเกรงใจพอดี
ขอบคุณท่านกำนันด้วยนะครับคุณพี่
ไหวพริบดีจริงนะคนนี้ น้องผู้การจะเสิร์ฟนะครับเป็น match point ของโคกสะอาดนะครับ
และขอบคุณนะครับผู้บริหารนะครับโดยนายกบุญถึงมโนมงคลกุล
โอ้ยน้องผู้การนะจริงๆแกต้องโดดสูงกว่านี้นะครับแต่ว่าอาจจะมีน้ำหนักความสูงเยอะไป
ท่านสุบินที่อาสา ครับท่านประ
บุเราได้แต้มครับแต่ทำการเสิร์ฟโดย
ประมวลเยี่ยมร้อยท่านสาธิตเยี่ยมอนงนะครับทีมผู้บริหารนะครับที่
สรยุทธ์นะ
จัดให้มีการแข่งขันกีฬาสแกโพรงเกม
ตอนนี้โอ้โห
ที่นะครับ
โดดสูงมากครับ
คณะพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ
โดดมาแต่ไกลนะครับเป็นคะแนนของโคกสะอาด
ก็ ผู้นำทุกหมู่บ้านนะครับที่มีส่วนร่วมในการ
และก็เป็น match point ของโคกสะอาดด้วยนะครับโคกสะอาดเอาชนะไปด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อสิบแปด
ส่งนักกีฬาเข้ามาทำการแข่งขันในงานนี้นะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือ
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับให้ทราบเลยทั้งสองทีมนะครับ
ปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมด้วย เดี๋ยวเรายังจะได้เจอกันใน
พรุ่งนี้ บุลาวบุโพงจากสายสี่จะแข่งเป็นคู่แรกนะครับ
แมตช์ต่อไปด้วยนะครับทั้งสองทีมนี้นะฮะซึ่งโคกสะอาดก็จะไป รอชิงชนะเลิศนะครับ
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ อ่า